พระบรมธาตุไชยาเป็นองค์พระบรมธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นหนึ่งในสามของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ ได้แก่ เจดีย์มหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช และพระพุทธไสยาสน์ถ้ำคูหาภิมุขจังหวัดยะลา พระบรมธาตุไชยาเป็นสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยองค์เดียวที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด โดยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ไม่ปรากฏประวัติการสร้างและผู้สร้าง เข้าใจว่าสร้างในขณะที่เมืองไชยาสมัยศรีวิชัยกำลังเจริญรุ่งเรืองสูงสุด หลักฐานที่ยืนยันถึงอาณาจักรศรีวิชัยอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี องค์เจดีย์พระบรมธาตุเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอด ประดับด้วยสถูปองค์เล็กๆหรือสถูปิกะ ที่มุมและที่ด้านของแต่ละชั้น ซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะของศิลปกรรมสมัยศรีวิชัย สร้างตามลัทธิมหายาน ช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีความสูงจากฐานใต้ดินถึงยอด ยี่สิบสี่ เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมสูงย่อเกตขนาดฐานวัดจากทิศตะวันออกจดทิศใต้ยาวประมาณ สิบสาม เมตร รอบองค์พระธาตุมีพระระเบียงคด พระวิหารคด หรือพระระเบียง ล้อมรอบองค์พระธาตุ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวด้านละ สามสิบแปด เมตร สูง สี่ เมตร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ มีหลากหลายขนาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องค์ ชาวบ้านเรียกว่าพระเวียน พระพุทธรูปปูนปั้นส่วนใหญ่ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ ส่วนพระพุทธรูปศิลาทรายแดงศิลปะสมัยอยุธยา สกุลช่างไชยา ยังอยู่ในสภาพเดิม การบูรณะปฏิสังขรณ์ หนึ่ง รัชกาลที่ห้า เป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ยอดเจดีย์ที่เดิมหักลงมาถึงคอระฆังทำเสียหายมาก รวมทั้งฐานเจดีย์ที่จมอยู่ใต้ดิน ได้ขุดดินโดยรอบฐานพระเจดีย์ ตลอดถึงได้ทำลายรากไม้ในบริเวณนั้น แล้วทำการก่ออิฐถือปูนตลอด เพื่อให้เห็นฐานเดิมของเจดีย์ที่ชัดเจน ในส่วนลวดลายประดับเจดีย์ก็ได้มีการสร้างเพิ่มเติมใหม่ด้วยปูนปั้นเกือบทั้งหมด เป็นลายปั้นใหม่ตามความคิดของผู้บูรณะ มิได้อาศัยหลักทางโบราณคดี รวมถึงลานระหว่างเจดีย์และพระระเบียง เปลี่ยนจากอิฐหน้าวัวเป็นกระเบื้องซีเมนต์ สอง รัชกาลที่เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง องค์เจดีย์ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่อีกครั้ง โดยการบูรณะในครั้งนี้เป็นการซ่อมแซมของเก่าที่มีอยู่เดิมให้คงสภาพดี ปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบรมธาตุไชยาเป็นพุทธสถานเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของช่างศิลปกรรมสมัยศรีวิชัยไว้ได้สมบูรณ์ การเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลปักใต้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงยกสุวรรณฉัตรและเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงยกสุวรรณฉัตรองค์เจดีย์พระบรมธาตุไชยา สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ กิจกรรมสำคัญ หนึ่ง กฐินพระราชทาน สอง พิธีสมโภชและห่มผ้าพระบรมธาตุไชยาและถวายอังสะพระปฏิมา สาม พิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทาน สี่ พิธีกระทำสมีจิกรรมทำวัดพระบรมธาตุไชยา เพื่อกล่าวขอขมาพระเถระชั้นผู้ใหญ่ต่อหน้าองค์พระบรมธาตุไชยา ซึ่งเป็นประเพณีของพระสงฆ์ในอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ใช้ภาพของเจดีย์พระบรมธาตุนี้เป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัด และเป็นสัญลักษณ์ในธงประจำกองและผ้าพันคอลูกเสือ ซึ่งถือกันว่าถ้าใครไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี หากไม่ได้ไปนมัสการพระบรมธาตุไชยาแล้ว ก็เหมือนกับยังไปไม่ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
Phra Borommathat Chaiya Stupa is a stupa in which the Buddha's relic is enshrined. It is a prominent and renowned site of worship in Surat Thani province. Furthermore, it is one of the three sacred ancient locations respected and visited by people in the south, along with Phra Mahathat Stupa in Nakhon Sri Thammarat province and the Reclining Buddha in Kuhapimuk Cave in Yala province. Phra Borommathat Chaiya is the only Srivijaya-style stupa in perfect condition. It is said to have been constructed during the fourteenth and fifteenth Buddhist centuries. However, no trace of its building appears to exist. It is thought to have been erected during the most wealthy time of Chaiya town, the Srivijaya kingdom. The evidence suggests that the Srivijaya Empire lasted more than one thousand two hundred years. The Phra Borommathat Stupa is a high castle-shaped structure with a stupa, stupika, replica on the corners and sides. It has a distinct Srivijaya style that symbolizes the Mahayana sect of the fourteenth fifteenth Buddhist century. The height from the underground base to the top is twenty-four meters. The stupa stands on a thirteen meter long indentation corner square base from the east to the south. A square cloister surrounds the Phra That stupa. The base is thirty-eight meters long, four meters wide, and four meters high. Inside are one hundred eighty Buddha statues in various postures known as Phra Wian by the locals. Although most of the stucco Buddha pictures have been restored, the red sandstone Buddha statues of the Chaiya style from the Ayutthaya period are still in their original condition. During the reign of King Rama the Fifth, the original top of the stupa cracked down to the stupa's body, and the stupa's base collapsed underground, resulting in extensive damage. Upon this, the land around the Phra Borommathat Chaiya Stupa was dug up and removed to repair it. Simultaneously, the surrounding roots were removed and destroyed. The stupa was then revealed by laying cement bricks along its base.
During King Rama the ninth's reign, the Phra Borommathat Chaiya Stupa undertook a significant restoration. As a result, the Phra Borommathat Chaiya Stupa was restored and repaired in good condition as a site of prayer, cherished and respected by the residents of Surat Thani province. In reality, Phra Borommathat Chaiya Stupa is Thailand's only Buddhist site that has preserved the distinctiveness of Srivijaya arts. His Majesty King Vajiravudh, King Rama the sixth, visited the southern region for the first time in nineteen fifteen. His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, King Rama the ninth. On the fourth of September nineteen eighty-two, His Majesty King Maha Vajiralongkorn Phra Vajiraklaochaoyuhua, King Rama the tenth, as His Royal Highness Crown Prince of Thailand, presided over the ceremony to lift Suwanchit and the opening ceremony of the Chaiya National Museum on behalf of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, King Rama the ninth. On September twenty-ninth two thousand nine, His Majesty King Maha Vajiralongkorn Phra Vajiraklaochaoyuhua, King Rama the tenth, presided over the ceremony to lift the Suwanchit canopy of the Phra Borommathat Chaiya Stupa on behalf of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, King Rama the ninth. His Majesty Krom Phraya Wa Chirayan Wororat, His Royal Highness Prince Narissara Nuvaditavongsa. The Phra Borommathat Chaiya Stupa picture is used as the emblem of the Surat Thani province seal, including the division flag and scout scarf. Therefore, the Phra Borommathat Chaiya Stupa is considered a must-visit place for all visitors to Surat Thani.